ช่วงนี้กระแสที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมฟีฟ่าเดอะเบสที่พลิกความคาดหมายจากใครหลายๆคนเมื่อปีนี้ลีโอเนล Messi ยอดแข้งชาวอาร์เจนตินาจากสโมสรบาร์เซโลนาปาดหน้าเฟอร์จิลฟานไดเต็งจ๋าจากหงแดงเข้าป้ายคว้ารางวัลไปครองเฉยเลยเล่นเอาสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายนั่นก็เป็นอีกครั้งที่ทำให้รางวัลของฟีฟ่านั้นโดนข้อครหาในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวฟีฟ่าเองก็เคยทำเอาบัลลงดอร์มัวหมองมาแล้วว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม DARKSIDE จะขอย้อนกลับไปงานมอบรางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์เมื่อปี สองพันสิบสาม ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฟีฟ่าต้องกลับมาแยกมีรางวัลเป็นของตัวเองซึ่งเดิมทีนั้นรางวัลใหญ่ของวงการฟุตบอลนั้นจะมีอยู่สองรางวัลมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นั่นคือรางวัลบัลลงดอร์และอีกรางวัลก็คือฟีฟ่า World Player รางวัลบัลลงดอร์นั้นการลงคะแนนจะเป็นส่วนของผู้สื่อข่าวส่วนฟีฟ่า World Player จะใช้โค้ชของกัปตันทีมชาติที่เป็นสมาชิกของฟีฟ่าเป็นผู้โหวตและในปี สองพันสิบ สอง รางวัลนี้ก็มาฟิวชั่นรวมกันและเกณฑ์การตัดสินทั้งหมดก็เอามารวมกันและมันทำให้รางวัลมีพลิกได้เพราะว่าประเดิมในปี สองพันสิบ เวสลีย์ สไนเดอร์ที่น่าจะได้ชื่อว่าเป็นนักเตะบัลลงดอร์หากว่าโหวตกันแบบเดิมเพราะคะแนนจากนักข่าวยอดจอมทัพชาวดัตช์มาเป็นอันดับที่หนึ่งแต่ว่าพอเอามารวมกันทั้งหมดกลับกลายเป็นว่าเขาไม่ติดแม้กระทั่งหนึ่งในสามเสียด้วยซ้ำมันก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมาแต่ว่าที่กลายเป็นประเด็นร้อนจริงๆที่เราจะมาพูดถึงคือปี สองพันสิบสาม มากกว่าที่ตอนนั้นมันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งจนกลายเป็นดราม่าและคนที่ซวยก็คือฟรองก์ ริเบรี่ที่มีปีการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตตอนนั้นโดยหลังจากจบซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ทุกคนต่างมองว่าริเบรี่จะเป็นตัวเต็งสำหรับรางวัลบัลลงดอร์เพราะว่าเขาคือคนสำคัญที่ช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในปีนั้นสื่อทุกสำนักบอลรับพนันเกือบทุกรายการต่างยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้รางวัลรวมถึงตัวเขาเองก็เชื่อมั่นแบบนั้นในขณะเดียวกัน Ronaldo ที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีปีที่ดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของความสำเร็จกับเรอัลมาดริดเขาอาจจะยิงประตูถล่มทลายเช่นเคยแต่ทว่าในปีนั้นมือเปล่าไม่ได้แชมป์แม้แต่รายการเดียวสำหรับเขาดังนั้นการที่จะได้รางวัลนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าในประวัติศาสตร์รางวัลบัลลงดอร์พวกนักเตะที่ไม่ได้แชมป์อะไรเลยแทบไม่มีให้เห็นที่จะได้รางวัลแต่ในช่วงเวลาเดียวกันจู่ๆก็เกิดดราม่าขึ้นเมื่อเซปแบลตเตอร์ประธานของฟีฟ่าดันออกมาสัมภาษณ์ถึง Ronaldo ในรูปแบบที่ไม่ค่อยจะให้เกียรติสักเท่าไหร่แม้ว่าความจริงป่าเซฟแกอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นกับการที่บอกว่า Ronaldo ดูจะชอบใช้เวลาไปกับการแต่งทรงผมและก็มีลักษณะเชิงบ้าอำนาจชอบนำคนอื่นซึ่งแน่นอนว่าเมื่อบทสัมภาษณ์นี้ออกไป Ronaldo ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่และพอยิงประตูได้เขาก็ทำท่าตะเบะเป็นการประชดแบลตเตอร์ที่ว่าเขาเหมือนกับเป็นพวกบ้าอำนาจและแน่นอนว่ากลุ่มแฟนบอลที่เป็นแฟนคลับของ Ronaldo ก็ออกมาด่าแบลตเตอร์คนที่เกี่ยวข้องก็ออกมาตำหนิท่านประธานรายนี้จนมีข่าวลือแปลกๆมาว่าผมได้ยินเรื่องไม่ชอบมาพากลเหล่านี้แบลตเตอร์ต้องการจะแก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อไม่ให้ตัวเองเสื่อมความนิยมและทางที่ดีสุดคือพยายามดัน Ronaldo ให้ได้รางวัลที่จัดโดยพวกเขาเองซึ่งคำนี้มันออกมาจากอูลี่เฮอร์เนสอดีตผู้บริหารคนดังของบาเยิร์นที่ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันชวนให้คิดเหมือนกันและที่พีคสุดๆก็คือจู่ๆก็มีการเลื่อนส่งคะแนนโหวตฟีฟ่าบัลลงดอร์ไปเป็นหลังจากจบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเกมเพลย์ออฟทั้งๆที่ความจริงมันควรจะปิดโหวตไปเสียตั้งนานแล้วแล้วช่วงที่ว่า Ronaldo ที่ยิงกระจุยกระจายอยู่กับสโมสรก็เสือกมาจัดแฮตทริกใส่สวีเดนพาโปรตุเกสไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกมันก็ยิ่งทำให้มีผลต่อคนที่ลงคะแนนพอสมควรเมื่อดันมีคนมาโชว์ฟอร์มเด่นตอนโค้งสุดท้ายแบบนี้เพราะที่แน่ Ronaldo น่าจะได้คะแนนไปโขเลยทีเดียวกับการเลื่อนเวลาส่งคะแนนโหวตดังกล่าวและแล้ววันที่ประกาศรางวัลก็เดินทางมาถึงริเบรี่ที่รู้สึกว่าเขาจะได้รางวัลมาตลอดแต่พอมาถึงที่งานเขายอมรับได้ว่าความคิดดังกล่าวมันหายไปหมดสิ้นแล้วซึ่งริเบรี่กล่าวอย่างเผ็ดร้อนโดยเขาเชื่อว่าถึงตอนนี้เขาควรจะได้รางวัลบัลลงดอร์ว่าผมเข้าไปที่งานด้วยความมั่นใจว่ารางวัลจะต้องตกเป็นของผมอย่างแน่นอนแต่เชื่อไหมคุณพอผมเห็นทีมงานฝั่ง Ronaldo ความคิดผมก็เปลี่ยนไปทันทีเพราะอะไรรู้ป่ะ ซี อาร์ เซเว่น แม่งพาครอบครัวมาแบบจัดเต็มราวกับว่าเขารู้ว่าตัวเองจะได้รางวัลแน่ๆความรู้สึกของผมเมื่อตอนประกาศรางวัลมันยิ่งกว่าผิดหวังมันเป็นความไม่ยุติธรรมที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมในปีนั้นเนี่ยผมดีเกินพอที่จะได้รางวัลผมไม่มีอะไรต้องอิจฉา Messi กับ Ronaldo แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมได้อันดับที่สามมันเป็นสิ่งที่ทุเรศเป็นอย่างมากซึ่งถ้าหากว่านับคะแนนแบบเดิมเขาก็ควรจะได้รางวัลเพราะว่าผู้สื่อข่าวต่างเทคะแนนโหวตให้เขาเป็นอันดับที่หนึ่งเพียงแต่ว่าพอไปรวมกับกัปตันและโค้ชทีมชาติเขากลายเป็นอันดับที่สามซะอย่างนั้นซึ่งเหตุการณ์ของริเบรี่ทำให้ฟรองก์ฟุตบอลที่เป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ตัดสินใจว่าสัญญาที่เซ็นเอาไว้ถึงปี สองพันสิบห้า กับฟีฟ่าก็ให้มันจบเท่านี้เพราะว่าการร่วมกับฟีฟ่ามันทำให้รางวัลอันทรงเกียรติของพวกเขาเริ่มมัวหมองแบบไม่ควรจะเป็นคนที่ควรได้ก็ดันไม่ได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างในปี สองพันสิบสาม Ronaldo ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่แต่ว่าวินาทีที่เขารับรางวัลมันควรจะเป็นการได้รับคำชื่นชมจากทั่วสารทิศกลับกลายเป็นว่าข้อกังขามันเกิดขึ้นที่ว่าสมควรได้หรือไม่ซึ่งมันก็ไม่แฟร์กับผู้ได้รับรางวัลเหตุการณ์นี้ในปี สองพันสิบสาม จึงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของรางวัลนี้ส่วนแบล็ตเตอร์ข่าวที่ออกมาล้วนชี้ว่าเขาอยู่เบื้องหลังแต่ว่าถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นข่าวเท่านั้นเพราะว่าเจ้าตัวคงไม่ออกมายอมรับแน่ๆแถมหลักฐานที่ชัดเจนก็ยังไม่มีนอกจากคำบอกกล่าวแต่ทว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เปรียบเหมือนด้านมืดของรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่เชื่อเถอะว่าเรื่องแบบนี้ในอนาคตก็จะมีความกังขาเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับและนี่คือขอบสนามDARKSIDE หากดูแล้วถูกใจโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ